ครับซอยนี้ซอยเจริญดีครับหมู่ที่5ตำบลวันยาวครับ อันนี้ซึ่ง เท แอดฟันติกนะครับ แยก ทางเข้านะครับ ร้านค้าชุมชน ครับซึ่งซอยนี้ ซอยเพิ่งฝังท่อระบายน้ำนะริมถนนเจริญดี1หมู่ที่5ไปนะครับ แล้วก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับเนื่องจาก ได้เกิดน้ำท่วมนะในทุกปีนะครับ ฝังท่อ รถแอดฟันนะครับรถทุกแอดฟัน แอดฟัน43โอ้ครับ แอดฟัน ทำกลับไปแล้วนะครับกลับไปแล้วได้ครึ่ง ยังไม่ได้ครึ่งฮะคือไม่ได้ครึ่งทาง ซอยเจริญดี1นะครับ ลาดแอดฟันติก วันที่1กรกฎาคม2565 เลยนะครับช่วงนี้นะครับ เอาเร็วครับ
ท่องเที่ยวชุมชน
ครับก็เรียนเชิญครับท่านพันจ่าตรีเมธาพระเจริญมาแล้วครับเนี่ยครับ
ตำบลวันยาว ถ้าท่านได้มานะสะเทือนชีวา
เชิญนะครับ
ล่องแพกินลม หิมห้อยสามน้ำสุขใจจริงเมื่อยามมาเที่ยววันยาว ได้มาลงแพ
ครับซึ่งของที่ระลึกนั้นนะครับก็มาจากชมรม
ได้แลเหยี่ยวแดง ได้ชมเช้าพระอาทิตย์ลาควา
นะฮะ ท่องเที่ยวชุมชนตำบลวันยาวนะครับ
ได้ชมแพหอย
โดยร้านสจแพ
ทอดไปแนวยาว
นะครับนี่นะครับ
ขอเชิญลุงสาวยกพา
ไฮไลท์
มา
การเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับการท่องเที่ยวชุมชนตำบลวันยาว
พาโล เหยี่ยว น้อยไป พบท่าทองเลี้ยงปูดู
นะปูปลา กินหอยปล่อยปูดูเหยี่ยวที่
หอย
ตำบลวันยาวนะครับครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม
หวาน ใน ใครไม่เคยลองพาดู
นะ
แจ่มใสงาม
ครับแสง
ใส่น้ำกินลา
ไฟแสงสี
ใส่ปากเลยน่ารักลองหวานเด็ดเด็ด
นะครับการเปิดงานนะครับ
อย่ามองจ้องมอง
ครับไม่เป็นมลพิษนะครับ
อยากลองกินเลย
หลังจากนั้นเราก็จะเก็บภาพนะครับ
ได้ชิมแล้วเคยแล้วจะติดใจ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพ เวทีมั่นคงครับ ด้านหน้านั่งได้นะครับให้ balance เนาะ ตากล้องนะครับดูนะครับว่า
เหยี่ยวแดงบินมา ได้พามาดู พวกเหยี่ยวมันรู้ว่าเรามีอาหารให้ รีบโยนไปเลย พวกเขียวเร็วไว ลีลาสวยไหมนี่ไงเหยี่ยวที่วันยาว คนเมืองจันทร์ ที่บ้านวันยาว หนุ่มๆสาวๆเขาใจดีกันทุกครา ลองแพเพลินใจ
ไปวัดแล้ว
ท่ามกลางสายชน ไม่ต้องกังวลเพราะทุกคนยินดี
อันนี้ไปจอดถามก่อนว่าไป วัด
วันยาวทุกคนเข้ามาแล้วต้องประทับใจ ได้ปูปลากินหอยปล่อยปูดูเหยี่ยวที่วันยาว คนเมืองจันทร์ ที่บ้านวันยาว หนุ่มๆสาวๆเขาใจดีกันทุกครา ลองแพเพลินใจ ท่ามกลางสายชน ไม่ต้องกังวลเพราะทุกคนยินดี วันยาวทุกคนเข้ามาแล้วต้องประทับใจ ได้ปูปลากินหอย ปล่อยปูดูเหยี่ยวที่วันยาว ปูอังเบอร์ฝูงนี้มีผลไม้งอกมังคุดทุเรียน ปลูกป่ากินหอยปล่อยปูดูเหยี่ยวมาเที่ยววันยาว เรามาท่องเที่ยวชุมชนที่ตำบลวันยาว มาชมเรื่องราวการปลูกป่ากินหอยและปล่อยปู ลงแพและเหยี่ยวแดง บินโฉบเฉี่ยวอาหารให้ดู ลีลาเหยี่ยวสวยหรู ก่อนไปชิมหอยนางรมสามน้ำ โครงการธนาคารปู มีปูม้า ปูดำและปูแป้น ให้นักท่องเที่ยวเป็นตัวแทนการเขี่ยลูกปูลงน้ำ ขยายพันธุ์สู่ทะเล เป็นการเพิ่มประชากรสัตว์น้ำ ไปปลูกป่าชายเลนกัน ด้วยกาพันต้นโกงกางนี้ ตำบลวันยาวนี้ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง แหล่งต้นยางนานี้ มีอายุ200-300 ปี มีสะพานเดินชมวิว ป่าชายเลนบ้านทองตะเคียนนี้ และกราบหลวงพ่อเจิมที่วัดวันยาวล่าง เชิญมาท่องเที่ยวกันที่ชุมชน ตำบลวันยาว มาปลูกป่ากินหอย ปล่อยปู ดูเหยี่ยวกับแพลาก สุดจะประทับใจ กับทิวทัศน์ที่น่าตื่นตา ขอเชิญทุกท่านมา ท่องเที่ยวชุมชนที่ตำบลวันยาว
ไปทางปล่อยวัดแล้ว
ตำบลวันยาวนี้ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง
อันนี้ไม่ใช่ทางปล่อยวัดไปทางปล่อยทะเล
แหล่งต้นยางนานี้ มี อายุ200-300 ปี มีสะพานเดินชมวิว ป่าชายเลนบ้านคลองตะเคียนนี้ และกราบร่างหลวงพ่อเดิมที่วัดวันยาวล่าง เชิญมาเที่ยวกันที่ชุมชน ตำบลวันยาว มาปูปลากินหอย หอยปูเหยี่ยวกับแพลาก สุดยาประทับใจ จากทิวทัศน์ที่น่าตื่นตา ขอเชิญทุกท่านมา ท่องเที่ยวชุมชนที่ตำบลวันยาว